สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีของฟรีแจกเป็นล้านชิ้นเลยนะคะน้องๆมันคือท่าเต้น emote จากหนังเรื่องกังฟูแพนด้านั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวพี่แป้งจะเล่นให้น้องดูยันจบเลยนะคะ ว่าได้ของยังไงบ้าง ของชิ้นนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะน้องๆและก็ยังมีของอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่น้องๆสามารถรับจาก map map นี้ได้นั่นก็คือผ้าคลุมสีแดงจากกังฟูแพนด้านั่นเองค่ะ map map นี้นะคะน้องๆเขาจะมาแจกของทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ซึ่งอาทิตย์นี้เขาจะแจก สอง ชิ้นเป็นท่าเต้น หนึ่งล้านชิ้นนะคะ แล้วก็ผ้าคลุมอีก หมื่นสี่พัน ชิ้นนั่นเอง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าต้องทำยังไงบ้าง แต่พี่แป้งขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าการที่น้องจะได้ของฟรีทั้งสองชิ้นนี้ น้องๆจะต้องมีเพื่อนค่ะ เพื่อนต้องมาเล่นกับน้องๆอีกหนึ่งคนนั่นเอง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะให้น้องเดินมาตรงนี้ได้เลยค่ะ มันจะคือที่น้องๆต้องมาเอาของฟรีนั่นเอง อาทิตย์นี้เขาจะแจกผ้าคลุมกับท่าเต้นนะคะ ผ้าคลุมเนี่ยในการที่น้องจะได้ก็คือน้องๆจะต้องมีเหรียญนะคะ หรือ point ทั้งหมด ห้าหมื่น point ซึ่งตอนนี้พี่แป้งมีแค่ศูนย์นะคะน้องๆจะเห็นว่าอยู่ด้านบนด้านขวามือ เราจะได้ต่อเมื่อเราจะต้องไปเล่น obby กับเพื่อนของเรานะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องมีเพื่อนค่ะ ให้น้องๆเนี่ยเอาเพื่อนเนี่ยเข้ามาใน map ก่อนนะคะน้องๆถึงจะได้นะคะ ส่วนท่าเต้นเนี่ยเดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังภายในคลิปนี้นะคะ ว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ เมื่อเพื่อนของน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องๆกด E ที่ตัวเพื่อนน้องจะเห็นว่าตัวเองอาจจะเลขหนึ่งเพื่อนอาจจะเลขสองแล้ววิ่งเข้าประตูนี้นะคะ เพื่อทำการไปเล่น obby ค่ะ ซึ่งน้องๆน่าจะเข้าใจอยู่แล้วกับการเล่นกับเพื่อนนะคะ คือน้องๆเนี่ยจะต้องยืนนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะน้องๆตัวเลขหนึ่งนะคะ ด้านบนจะมีบอกว่าน้องๆสีอะไร แล้วเพื่อนเนี่ยก็ต้องยืนหมายเลขสองซึ่งมันเป็นการสลับกันเล่นค่ะน้องๆเมื่อเจอ point ก็อย่าลืมเก็บด้วยนะคะน้องๆมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ด้วยนะคะ มันจะมีไม่ว่าจะเป็นราเมงก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือจะเป็นก้อนหมั่นโถสีชมพูน้องๆก็ขยันเก็บด้วยนะคะ พยายามเดินดูก่อนไม่ต้องรีบนะคะหากน้องๆเนี่ยเดินไปแล้วตายนะคะน้องๆจะต้องเริ่มใหม่ทั้งคู่นะคะ บอกเลยว่าเริ่มใหม่ทั้งคู่ทั้งสองคนเลยนะคะ เพื่อนตายเราเริ่มใหม่ทั้งคู่ เราตายเพื่อนเริ่มใหม่ทั้งคู่ค่ะ เราก็ทำการเล่น obby แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะน้องๆซึ่งครั้งที่พี่แป้งเล่นตอนนี้คือมันเป็นแค่ station หนึ่งนะคะ คือเป็น stage หนึ่งเราต้องเล่นทั้งหมดสาม stage ค่ะน้องๆทำการเล่นแบบนี้พอจบแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือเราจบด่านที่หนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆก็จะเห็นว่าตัวเองเนี่ยได้ point มาเท่าไหร่ จากนั้นมาที่เดิมแล้วกดเลื่อนไปนะคะ มันจะเป็น stage ที่สอง เราก็ทำการเล่นเหมือนเดิมค่ะน้องๆซึ่งมันจะแบบไม่ได้ยากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะมีของให้เราเก็บมากขึ้นคืออย่างถ้วยราเมง เดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูเขามันอยู่ตรงไหนให้น้องๆเก็บถ้วยราเมงตรงนี้ได้นะคะ น้องๆเนี่ยจะได้ไปเลย สามพัน point ฟรีๆนะคะ มันจะแอบอยู่อ่ะพอเรากลับมาเราก็จะไปนี่เลยค่ะใน station ที่สามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ซึ่ง station ที่สามมันค่อนข้างที่ยากแต่ว่าน้องๆก็จะได้ท่าเต้นด้วย แต่ต้องเล่นให้จบนะคะอ่ะพอเราเข้าไปปั๊บเราทำการเล่น obby เหมือนเดิม เก็บสะสม point เพื่อไปแลกผ้าคลุมและต้องเล่นให้จบนะคะ เมื่อใกล้จบแล้วมันจะมีห้องลับนะคะน้องๆให้น้องๆไปเก็บราเมงนะคะ ดูตามพี่แป้งได้เลย และต้องเข้าทั้งคู่ด้วยนะคะ เพราะเราต้องเปิดประตูกันทั้งคู่นั่นเอง ทำการดึงคันโยกแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงบันไดระหว่างที่เราจะขึ้นนะคะน้องๆก็ขึ้นไปเก็บ พอเราจบอันนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เขาจะ warp เรานะคะ ไปเอาท่าเต้นโดยการที่เราคุยกับกังฟูแพนด้านะคะ มันจะขึ้นเหรียญตาข้างๆอ่ะอย่างที่แป้งบอกนะคะน้องๆคือ อันนี้นะคะเราจะได้ผ้าคลุมนะคะ ในการเก็บ ห้าหมื่น เหรียญและด้านขวามือคำว่า emote เนี่ยน้องๆต้องอยู่ใน map สิบห้า นาทีและเล่นสาม station หรือสาม obby น้องๆก็จะได้ท่าเต้นไปเลยเรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากได้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลย